โมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนรมนวุฒิการ ผู้เดินรับในระดับ นั้นไหนครับ
ในระดับ
ก็ธรรมะในระดับ
วิชาอเนชสมาบัติเจ้าค่ะ วิชา
รู้
อเนชสัปปายสูตร วิชามีวนรอบสามมีอาการสิบสองเจ้าค่ะน้องค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เชิญได้ครับสาธยายธรรมเลยครับสาธุ
เจ้าค่ะ
ขอบคุณปุ้มค่ะ
ข้อวิชาอเนชสัปปายสูตรหนึ่งทับสอง ข้อที่แปดสิบถึงแปดสิบเก้าข้าพเจ้า ได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ที่นิคมชื่อกัมมาสธรรม ของชาวกุรุในแคว้นกุรุ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามไม่เที่ยงเป็นของว่างเปล่า เลือนหายไปเป็นธรรมดาลักษณะของกามดังนี้ได้ทำความล่อลวงเป็นที่บ่นถึงของคนพาลกามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าทั้งสองอย่างนี้ เป็นบ่วงแห่งมารเป็นแดนแห่งมารเป็นเหยื่อของมารเป็นที่หากินของมาร ในกามนี้ย่อมมีอกุศลลามกเหล่านี้เกิดที่ใจ คืออภิชฌาบ้างพยาบาทบ้างสารัมภะบ้าง กามนั่นเป็นไปกามนั่นเองย่อมเกิด เพื่อเป็นอันตรายแก่อริยสาวก ผู้ศึกษาผู้ตามศึกษาอยู่ธรรมวินัยนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นในเรื่องกามนั้นดังนี้ว่ากามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า และกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าทั้งสองอย่างนี้ เป็นบ่วงแห่งมารเป็นแดนแห่งมาร เป็นเหยื่อแห่งมารเป็นที่หากินของมารในกามนี้ย่อมมี อกุศลลามกเหล่านี้เกิดขึ้นที่ใจคืออภิชฌาบ้างพยาบาทบ้างสารัมภะบ้างเป็นไปกามนั่นเองย่อมเกิดเพื่อเป็นอันตรายแก่อริยสาวก ผู้ตามศึกษาอยู่ในธรรมวินัยนี้ไฉนหนอเรา พึงมีจิตเป็นมหคตะ อย่างไพบูลย์อธิษฐานใจครอบโลกอยู่เพราะเมื่อเรามีจิตเป็นม มหคตะอย่างไพบูลย์อธิษฐานใจครอบโลกอยู่ อกุศลลามกเกิดที่ใจได้แก่อภิชฌาบ้างพยาบาทบ้างสารัมภะบ้าง
เออ
นั้นจักไม่มีเพราะละอกุศลเหล่านั้น ได้จิต ของเราที่ไม่เล็กน้อยนั่นแหละ จะกลายเป็นจิตหาประมาณไม่ได้อันเราอบรมดีแล้ว เมื่ออริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้ เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่ จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ
ลองอาหารที่เป็นหน่อยก็
เมื่อ มีความผ่องใสก็จะเข้าถึงอเนชสมาบัติหรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบัน เมื่อตายไปข้อที่วิญญาณ อันจะเป็นไปในภพนั้นๆ พึงเป็นวิญญาณ เข้าถึงสภาพหาความหวั่นไหวไม่ได้นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เรียกว่าปฏิปทามีอาเนชสมาบัติเป็นที่สบายข้อที่หนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า
ใจคุณไปเอาไอติม
กามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าซึ่งรูป
ไอติมเมื่อวาน
บางชนิดและรูปทั้งหมดคือมหาภูมหาภูตะสี่และรูปอาศัยมหาภูตะทั้งสี่ เมื่ออริยสาวก นั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่
ไอติม
บาทสิบห้าบาท
จิตย่อมผ่องใสในอายตนะเมื่อมีความผ่องใสก็จะเข้าถึงอเนชสมาบัติ
เล็กไปเล็กอ่ะ
หรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบันเมื่อตายไปข้อที่วิญญาณอันจะเป็นไปในภพนั้นๆพึงเป็นวิญญาณ เข้าถึงสภาพหาความหวั่นไหวไม่ได้นั่นเป็นฐานะที่มีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เราเรียกว่าปฏิปทามีอเนชสมาบัติเป็นที่สบายข้อที่สองดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีกอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า กามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า รูปทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและรูปสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าทั้งสองอย่างนี้เป็นของไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ควร ไม่ควรยินดีไม่ควรบ่นถึง ไม่ควรยินดีไม่ควรบ่นถึงไม่ควร ติดใจ เมื่ออริยสาวก นั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานนั้นอยู่จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ เมื่อ
เมื่อมีความผ่องใส
มีความผ่องใส ก็จะเข้าถึงอเนชสมาบัติ หรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบัน เมื่อมีเมื่อตายไปข้อที่วิญญาณอันจะเป็นไปในภพนั้นๆพึงเป็นวิญญาณเข้าถึงอเนชสมาบัติเป็นที่สบายข้อที่สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่ากามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า รูปทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและรูปสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า และอเนชสัญญาสัญญาทั้งหมดนี้ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ใดที่นั่นคืออากินจัญญายตนะอันดีประณีต เมื่ออริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่จิตย่อมผ่องใสในอายตนะเมื่อมีความผ่องใสก็จะเข้าถึงอากินจัญญายตนะ หรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบัน เมื่อเมื่อตายไปข้อที่วิญญาณอันจะเป็นไปในภพนั้นๆพึงเป็นวิญญาณเข้าถึงภพอากินจัญญายตนะนั่นเป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าปฏิปทามีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่สบายข้อที่หนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก อริยสาวกอยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าสิ่งนี้ว่างเปล่าจากตนหรือจากความเป็นของตน เมื่ออริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ เมื่อมีความผ่องใสก็จะเข้าถึงอากินจัญญายตนะหรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบัน เมื่อตายไปข้อที่วิญญาณอันจะเป็นไป อันจะเป็นไปในภพนั้นๆพึงเป็นวิญญาณเข้าถึงภพอากินจัญญายตนะ นั่นเป็นฐานะที่มีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าปฏิปทามีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่สบายข้อที่สองดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก อริยสาวก ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราไม่มีในที่ไหนๆ สิ่งน้อยหนึ่ง ของใครๆหามีในเรานั้นไม่และสิ่งน้อยหนึ่งของเราหามีในที่ไหนๆไม่ในใครๆย่อมไม่มี สิ่งน้อยหนึ่งเลย เมื่ออริยสาวกนั้น ปฏิบัติแล้วเมื่ออริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ เมื่อมีความผ่องใสในอายตนะก็จะเข้าถึง อากินจัญญายตนะ นั่นเป็นฐาน หรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบัน เมื่อตายไป ข้อที่วิญญาณอันจะเป็นไปในภพนั้นๆพึงเป็นวิญญาณเข้าถึงภพอากินจัญญายตนะ นั่นเป็นฐานะที่มีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เราเรียกว่าปฏิปทามีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่สบายข้อที่สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่ากะกามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า
เจ๊ไม่บอก เอาคุณน้องเจ๊เขาบอก
รูปทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและรูปสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า
รู้เป็นไรนะ จะพูด
ซึ่งอเนชสัญญาอากินจัญญายตนะสัญญาสัญญาทั้งหมดนี้ย่อมดับไม่มีเหลือในที่ ในที่ใดที่นั่นคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ
ติ้วเดียวเขาพูดถึง
อันดีอันประณีต เมื่ออริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่จิตย่อมผ่องใสในอายตนะเมื่อมีความผ่องใสก็จะเข้าถึงอเนชสมาเนวสัญญานาสัญญายตนะหรือจะน้อมใจไปในปัญญาได้ในปัจจุบัน เมื่อตายไปข้อที่วิญญาณอันจะเป็นไปในภพนั้นๆพึงเป็นวิญญาณเข้าถึงภพ เนวสัญญานาสัญญายตนะ นั่นเป็นฐานะที่มีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าปฏิปทามีเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาบัติเป็นที่สบาย เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วอย่างนี้ ท่านพระอานนท์ได้ทูลพระผู้มีพระภาคดังดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปฏิบัติแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติแล้วอย่างนี้ย่อมได้อุเบกขาโดยเฉพาะด้วยคิดว่า สิ่งที่ไม่มีก็ไม่พึงมีแก่เราและจักไม่มีแก่เราเราจะละสิ่งที่กำลังมีและมีมาและมีมาแล้วนั้นๆเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พึงปรินิพพานหรือหนอหรือว่าไม่พึงปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอานนท์ภิกษุ บางรูปพึงปรินิพพานในอัตภาพนี้ก็มีบางรูปไม่พึงปรินิพพานในอัตภาพนี้ก็มี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุ บางรูปปรินิพพานในอัตภาพนี้ก็มีบางรูปไม่ปรินิพพานในอัตภาพนี้ก็มี วิชาอเนช อเนชสมาบัติ อเนชสัปปายสูตรหนึ่ง สองทับสองเจ้าค่ะข้อที่เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง
เข้าสุด
ค่ะเจ้าค่ะเก้าสิบถึงเก้าสิบสอง
สาธุ
ดูก่อนอานนท์ อริยสาวก ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปฏิบัติแล้วอย่างนี้ย่อมได้อุเบกขา โดยเฉพาะด้วยคิดว่าสิ่งที่ไม่มีก็ไม่พึงมีแก่เรา และจักไม่มีแก่เราเราจะละสิ่งที่กำลังมีอยู่และมีมาแล้วนั้นๆเสีย เธอ เธอยินดีบ่นถึงติดใจอุเบกขานั้นอยู่เมื่อเธอยินดี บ่นถึงติดใจอุเบกขานั้นอยู่วิญญาณย่อมเป็นอันอาศัยอุเบกขานั้น ยึดมั่นอุเบกขานั้น ดูก่อนอานนท์ภิกษุ มีความยึดมั่นย่อมปรินิพพานไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุนั้นเมื่อเข้าถือเอาจะเข้าถือเอาที่ไหนดูก่อนอานนท์ย่อมเข้าถือเอาเนวสัญญานาสัญญายตนะภพข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอทราบว่า ภิกษุนั้น เมื่อเข้าถือเอาชื่อว่าย่อมเข้าถือเอา แดนอันประเสริฐสุด ที่ควรเข้าถือเอาหรือ ดูก่อนอานนท์ เมื่อภิกษุ เข้าถือเอาย่อมเข้าถือเอาแดนอันประเสริฐสุด ที่ควรเข้าถือเอาได้นี้คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปฏิบัติแล้วอย่างนี้ย่อมได้อุเบกขา โดยเฉพาะด้วยคิดว่าสิ่งที่ไม่มีก็ไม่พึงมีมีแก่เรา เราจะ ไม่พึงมีแก่เราและจะไม่มีแก่เราเราจะละสิ่งที่กำลังมีอยู่และมีมาแล้วนั้นๆเสีย เธอไม่ยินดีไม่บ่นถึง ไม่ติดใจ อุเบกขานั้นอยู่เมื่อเธอไม่ยินดีไม่บ่นถึงไม่ติดใจอุเบกขานั้นอยู่วิญญาณก็ไม่เป็นอันอาศัย อุเบกขานั้นและไม่ยึดมั่นอุเบกขานั้น ดูก่อนอานนท์ภิกษุไม่มีความยึดมั่น ย่อมปรินิพพานได้ น่าอัศจรรย์จริงพระพุทธเจ้าข้าไม่น่าเป็นไปได้พระพุทธเจ้าข้าอาศัยเหตุนี้เป็นอันว่า พระพระผู้มีพระภาคตรัสบอกปฏิปทาเครื่องข้ามพ้นโอคะแก่พวกข้าพระองค์แล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วิโมกข์ของวิโมกข์ของพระอริยะ ของพระอริยะเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ซึ่งกามทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าซึ่งรูปทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าและรูปสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้าซึ่งอเนชสัญญาซึ่งอากินจัญญายตนะสัญญา ซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาซึ่งสักกายะเท่าที่มีอยู่นี้ซึ่งอมตะคือ ความหลุดพ้นแห่งจิตเพราะไม่ถือมั่น ดูก่อนอานนท์ด้วยประการนี้แล เราแสดงปฏิปทามีอาเนชสมาบัติเป็นที่สบายแล้วเราแสดง เราแสดงปฏิปทามีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่สบายแล้ว เราแสดงปฏิปทามีเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาบัติเป็นที่สบายแล้ว ข้าแต่
เราแสดงปฏิปทา
อาศัยเหตุนี้
เดี๋ยวมัน
อาศัยเหตุนี้เป็นอันว่า เราแสดงปฏิปทา เป็นเครื่องข้ามพ้น โอคะคือวิโมกข์ของพระอริยะแล้วดูก่อนอานนท์ กิจใดอันศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้ผู้อนุเคราะห์อาศัยความอนุเคราะห์ พึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้ทำแก่พวก ได้ทำแล้วแก่พวกเธอดูก่อนอานนท์นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งฌานอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลัง นี้เป็นคำพร่ำสอนของเราแก่พวกเธอเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วอย่างนี้ ท่านพระอานนท์จึงชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค แลจบ อเนชสมาบัติ ขอขมาเจ้าค่ะจบอเนชสัปปายสูตรที่หกเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
โล่งเจ้าค่ะ
จาก ท่องพระสูตรเสร็จแล้วโล่งเลยใช่ไหม
โล่งเจ้าค่ะ
ขณะที่ท่องอยู่ก็อยู่ในฌานก็ลมไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะอาจารย์
อันนี้ก็เป็นตามสภาพ ตามสภาวะ ที่เดินมรรคมาด้วยความถูกต้องเพราะว่า ในสภาวะนี้ในสภาวะนี้ก็จะเป็นการปล่อยวางไม่ยึดติด กับสมาบัติทั้งระดับทุกระดับ นะครับแล้วก็ เรื่องของอุเบกขา จากวิชาอินทรีย์สาสูตรก็ เข้าใจในอุเบกขาในการปล่อยอุเบกขาแล้ว ตลาดคุณทำแล้วก็ดี ระดับนี้ก็ยังยังทำยังปฏิบัติเพื่อให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์ เหมือนกับงานในเบื้องต้นอันนี้ก็จะเป็นงานในทำการพอไป ทำในที่สุดก็จะเข้าไปในระดับ สัญญาเวรสมบัติ ก็จะ มาทรงสภาวะปัจจุบันแล้วก็พระสูตรนี้ก็จะให้ทรงสภาวะปัจจุบัน เริ่มต้นในการทรง เพื่อจะเข้าไป รู้จักสภาวะความว่าง นะครับ ความไม่มีตัวตนก็เกิดขึ้น นะครับไม่เพลินถึงไม่ติดตามดวงใจไม่ติดตึก ไม่เหมือนเพลินคิดถึงแล้วก็ เข้าใจในสภาวะอวิชชาและความ ถ้า ไม่เป็นน้อมทุกอย่างทุกอย่างก็ไม่มีอะไร ถ้าน้อมเมื่อไหร่มีตัวตนเมื่อไหร่ เพราะว่า ตัณหาซึ่งเป็นเชื้อยังมีอยู่ นะครับ เข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ยังไงโล่งโปร่งเบาสบายขึ้น
โล่ง
มากมายเลย
มากมายเจ้าค่ะแล้วก็เหลืออีกว่าพระสูตรหนึ่งเจ้าค่ะ ที่ท่านอาจารย์
สาธุ
ให้ย้อนไปเจ้าค่ะ หรือท่องทีหลังหรือว่าในคลิปเจ้าค่ะ
ต้องต้องให้จบตรงนี้ก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็ติดต่อกันใหม่
เจ้าค่ะ
มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมตรงนี้ก็รับรองว่าท่านได้บรรลุธรรมใน การสาธยายพระสูตรนะพร้อมๆกันกับ การเดินมรรค นะครับพร้อมๆกับการเดินก็ต้องจะปฏิบัติต่อไหม
ปฏิบัติต่อเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยว ปฏิบัติต่อก็จะต้องมีการขึ้นทำขั้นตอนในระบบการเดินมรรคอีก แต่โดยรวมก็ท่านก็เข้าไปสู่โลมสาสะปัสสะดับแล้วล่ะ นะครับผู้เดินมรรคส่วนใหญ่ ใช้มรรควิธีของพระองค์ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยจะ โลมสาสะปัสสะเขาจะดับของเขาณขณะจิต ที่มีการสาธยายพระสูตรเป็นจุด ลำดับลำดับลำดับขึ้นมานะครับตั้งแต่ในลำดับพระอาตมรรค นะครับนั่นนะเพราะอรหัตมรรคก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น เป็นอย่างนี้ป่ะถ้าเป็นอย่างนี้
เป็นเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเป็นลำดับลำดับเจ้าค่ะ
ก็ตรงนี้ก็รับรองว่าท่านได้บรรลุพระสูตรสาธยายพระสูตรแล้วแล้วก็ เรื่องของ ที่ไปพบโลมาสาตปัสสะก็พบแล้วแหละแต่ว่า โดยวิธีการก็ต้องมี การแสดง สาธยายในการขึ้นทำขั้นตอน
เจ้าค่ะ
ในมรรคปฏิปทาเป็น ชัดเจน มีคำถาม
ฮัลโหลเจ้าค่ะ ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ขออนุญาตใช้ เวลาประธานนฤมลบริการเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตเจ้าค่ะที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับปฏิบัติเดี๋ยวก็เตรียมตัวที่จะ
เจ้าค่ะ
ขึ้นทำเนาะ
เจ้าค่ะ
เรื่องของวิชาวิชาอะไรต่อไปครับ
เป็นวิชา
สัญญา
สัญญาเวทิตนิโรธเจ้าค่ะ วิชาผู้คงที่วิชาเจ้าค่ะ
อ่าสัญญาเดินนั่น
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
แล้วก็ นะครับ ก็จะได้รับ ข้อมูล ในการปฏิบัติ ก็จะไม่ยากอีกต่อไป ที่จะเข้าสู่วิชากรรมบุญสูตร นะครับวิชาสัญญาวิสมาบัติวิชาวิมุตติแล้วก็วิชาผู้คงที่ นะครับ เดี๋ยวก็รอตอบคำถามก่อน
เจ้าค่ะ
เอาแล้วนะ
เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับบัณฑิตครับสาธุ
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ